เอ่อโอเคครับกราบสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองคุณเกมเช่นเดิม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับอุบัติเหตุวันนี้ต่อยก็เถอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่รถชน แต่ผมไม่เป็นไรหรอก ลูกผู้ชายเนี่ยต้องอดทน ใช่ ผมได้รับอุบัติเหตุตอนที่ผมไปซื้อส้มตำมาแต่ผมไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร ฉันเป็นลูกผู้ชายอะไรเงี้ย หน้าเหมือนโจโนโจโนจีนะ ทนายเนี่ย <laughs> โอเค โอเค มา ซึ่ง มา ซึ่งเราก็จะมาเล่น deck ของ Shooting Star Rush Dragon อืม มา อืม เราเล่น Black Magician ไปเยอะมากเลย พูดพูดพูดคำเดียวว่าเราเล่น Black Magician ไปเยอะมากเลย แต่ก็มา ผมผมจะอยู่ อืม มา มา สู้กันต่อเนาะ ลุยกันเลย มา ลุยกันเลย มา สู้กับใคร สู้กับใคร สู้กับ เอาขอแบบโหดๆได้ไหม ไม่เอา เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคน เปลี่ยนคน เออ โชตะมา อืม power ซี่แบบยาก อืม ไม่ขนาดมือเราหรอก เพราะเด็กเราเทพอยู่แล้วหรอก เติมทูมาเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูทุกคนต้องดู combo ในการเล่น deck ผม เพราะ deck ผม combo ก็ไม่ค่อยเยอะ เล่น เล่นก็เล่นง่ายไม่ยากหรอก แต่ส่วนใหญ่แบบออกจอมเวทหน่อยเนาะ ใช่ มันออกจอมเวท มันออกแบบแนวไกอา ใช่ Extra Deck ก็ อันนี้ผมใช้ skill หน่อยนะ อืม ถามว่าดีไหม อืม อืม ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ มีห้าดาว โอ้ ไม่ ไม่ค่อยดีแฮะ double synchro synchro ห้าดาว แต่ก็ไม่ค่อยดีนะ แต่ก็มอบเล่นได้แล้วกันเนาะ เพราะยังไงแบบ จบ turn เพราะยังไงผมจะไม่ใช้ ผมก็เล่นมุกแค่นี้ก่อนเนาะ เขาเส้นเขาเขาเล่นเซตการ์ดนะครับทุกคน เดี๋ยวจะชู turn รัวนะฮะ มา ซึ่ง ผมจะเอานี่แล้วกัน จัง synchro เราสามารถ synchro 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 โชคัง ตัวมาจังวอริเออร์จังเดสโซเยอร์ หรือเปล่าจังวอริเออร์ เอฟเฟกจังก็เจอร์ทำไม ฉันสามารถรีมูฟมอนสเตอร์ของแก yes เอฟเฟกของจังทำงาน ฉันสามารถหยิบการ์ดใบนี้ได้ อืม ประมาณนี้ น่าจะเล่นได้อยู่ จากนั้น battle เลย ดิแกน โอเค หลัก combo ก็คือ synchro ล้วนๆเลย synchro บวกฟิวชั่น ใช่ รู้สึกว่ามันจะ lag มากเลยนะ ตอนที่ผม cast เกมเนี่ย ไม่เคย ไม่เคยรู้สึก lag ขนาดนี้มาก่อน โอเค รู้สึกแบบ lag มากเลย โอเรโน turn ตัว อืม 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 เล่นได้ เล่นได้ มา ฉันขอส่ง อืม ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่มุกนี้ ไม่ใช่มุกนี้ แต่ขอเอา Stardust Dragon มาก่อนนะ อ่า Stardust เอา Stardust แหละนะ Stardust Dragon จงออกมา synchro โชคัง จงออกมา Stardust Dragon มาแล้วฮะ มาแล้ว เท่ มาอย่างเท่ เออ เท่ไงล่ะ พระเอกตัวจริง ไม่มีวันตายเว้ย มาแล้ว Stardust Dragon จากนั้นก็ อืม อัน เล่นมุกแค่นี้ก็พอเนาะ มุกไม่ค่อยขำ อ๋อ เป็น deck ของเจนบีน อ๋อ ประมาณนี้อะ เราแบบเล่นมุกแบบจืดๆจางๆ ใช่ โอ้ draw การ์ดตั้งสองใบเวดีนะเนี่ย แต่เราไม่ได้รอหรอกนะ แต่ ฉันยังมี มุกที่สองที่ฉันอยากจะ เล่นให้กับเธอ มันก็คือมุกนี้ไงล่ะ โดยการทิ้งที่ฉันจะทิ้งคืออัศวินดำไก่อา ฉันสามารถอัญเชิญได้แบบปกติ จังซิโค ซิงโคโชคัง จงออกมา พูมาล่าซิงฮอน เท่อะอย่างเท่อะครับ โอ้โห เล่นแบบเอฟเฟกต์ทำงาน เอฟเฟกต์ของ ซิงฮอนทำงานฉันสามารถรอการ์ดในมือใบ จากนั้น <laughs> พระเอกไม่มีวันจบ ไม่มี combo ไม่มีวันจบสิ้น ซิงโคโชคัง จงออกมา โอเวอร์ซิงโค ตั้งเอง จงออกมา shooting star Dragon สุดเท่ทู มันแหลกอ่ะ โอ้โอ้เท่ดีเท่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  แล้วก็ เอฟเฟกต์ของจังซิงโคก็ หมดแล้วสินะ จากนั้น <laughs> งั้น พระเอกตัวจริงน่ะ ขอโจมตีก่อนละกัน จงโจมตีแล้วปัดนาว จงเกรงกลัวบารมีแห่ง Shooting Star Dragon จ้า <laughs> แค่นิดหน่อยเอง แค่นิดหน่อยเอง เพราะยังไงฉันก็ได้รับอุบัติเหตุอยู่แล้ว ฉันไม่เจ็บหรอกนะเพราะฉันมีพลังแห่งความหวังของ Shooting Star Dragon <laughs> ความหวังของฉัน อืม แต่ทำไมมันตุกนะ รู้สึกมันไส้โทรศัพท์อะ โอเรนทน ดรอ เจ้ <laughs> ฉันขอเล่นมุกที่ มุกแบบเสียวๆอะนะ อืม แต่เป็นมุก แต่เป็นมุกแห่งความตายไงล่ะ เอฟเฟกต์ทำงาน ฉันขอทิ้งใบนี้ เอาฟิวชั่นขึ้นมือ แฮ่ ไงล่ะ เท่เท่เท่ ฟิวโก ฉันขอนำฟิวชั่นทั้งสองใบ กรรมการ ฟิวชั่น ฟิวโกโชคัง โลมา เทสโซเยอร์ จากนั้นเวทมนต์ฉับพลัน ฉันให้กับ Shooting Star Dragon อ่าพระเอกไม่มีวันตาย เฟก ขอไม่ใช้แล้วกันนะ ฉันไม่ใช้เอฟเฟกต์โง่หรอก โอ้ ไปเลย พระเอก เท่อะ โคตรเท่เลย shooting star Dragon จูอืม พลัง over synchro ไงล่ะ